ครับ สวัสดีครับ อ่ายินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ อันนี้แอดมินตั้มนะครับแห่งช่อง Nirvana Magnolia นะ อ่าก็ช่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ วันนี้ก็นะครับก็ขอนำเสนอนะหลอดไฟ T สิบ นะครับอ่า สำหรับปลาแดงนะหลอดอันนี้ ก็คือ T สิบ มีทั้งปลาสีทองปลาแดงแล้วก็หลอดไฟสีขาวก็มีนะครับ มีทุกแบบนะ แต่ที่แอดมินถือนี่คือปลาแดงนะครับ นะครับ อ่ะต่อมานะครับตัวต่อมาที่แนะนำเลยของ Aloe Plus นะครับอันนี้ ตัวนี้เป็นแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุ เป็นเป็นน้ำนะครับใส่ในน้ำได้เลยนะฮะเนี่ยเป็น liquid นะ อ่าก็คือ Aura Plus นะครับใช้ได้กับปลาสวยงามทุกชนิดเลยนะครับเนี่ยแม้แต่กระเบนได้หมดปลาปอมปลาทองมังกรนะครับอันนี้จะทำให้ปลาเกล็ดเงานะนะครับดีมากเกล็ดเงาก็บำรุงเกล็ดนะทำให้ปลาขับสีในช่วง tanning ได้ดีด้วยนะครับ สำคัญนะฮะอ่ะอันนี้มีไว้ติดบ้านก็ดีนะครับ อ่ะ ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ Active Plus ก็คืออันนี้เป็นวิตามินนะลดเครียดนะครับปลากินดีแล้วก็กระตุ้นภูมินะ อ่ะก็เหมือนคนเราครับต้องมีวิตามินนะครับแล้วก็แร่ธาตุ ไป ช่วยร่างกายทำให้แข็งแรงนะครับเนี่ยติดบ้านไว้ก็ดีนะครับอ่ะของ Aloe Plus นะครับ นะก็ อันนี้คือต้องขอบคุณทางคุณดี้ของ Aloe Plus ที่ให้มาทดลองใช้นะครับแล้วก็ขอบคุณแอดมินแยมแห่ง Aloe Plus ด้วยนะครับที่ติดต่อประสานงานกับช่องนะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะลองใช้หลอด T สิบ tanning ปลาแดงที่บ้านนะครับที่บ้านมีปลาแดงตัวหนึ่งพอดีนะอ่ะเดี๋ยวลองดูว่า สีของหลอดไฟเป็นไงเมื่อโดนปลาแล้วก็ ดูวิวัฒนาการในการ tanning ด้วย ถ้าใช้ไปนานๆเขาจะ tanning ไปในตัวด้วยทำให้เกล็ดเนี่ยปลาแดงมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะอ่ะลองดู อ่ะโอเคนะครับ อ่าต่อมานะครับหลอด T สิบ นะครับแอดมินก็จะเปิดประเดิมใช้นะครับในการ tanning สีปลามังกรแดงนะนี่เปิดตรงนี้นะ Open here นี่อ่าเปิดเลยนะฮะ เปิดง่ายนะครับนี่อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเอามาดูหลอดกันนี่ หลอดแบบโอเคนะ นี่นะครับ การกระแทกอย่างดีนะครับมี โฟมให้ฟองน้ำอ่ะฟองน้ำ อ่ะประมาณนี้อ่ะ โอเคก็มีสายอันนี้ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวแอดมินไปติดตู้ปลานะครับที่บ้านอ่ะโอเคนะครับไปรับชมกัน อ่านะครับอ่าก็มีสติกเกอร์ของ Aloplus นะครับสปอนเซอร์หลัก อีกรายหนึ่งนะของรายการวันนี้นะฮะ นี่นะฮะ อ่าโอเคนะครับอ่านะครับ อ่าดูสีหลอดนะครับ ตอนนี้เป็นหลอดปลาทองนะสีของปลาทองเดี๋ยวดูความแตกต่างอ่ะดูเนื้อปลา อันนี้ปลาทองเป็นอย่างนี้นะ เอาของปลาทองเดิมเนี่ยคือแอดมินต้องการจะเปลี่ยนหลอดพอดีนะฮะแล้วก็ทางโลพัสเนี่ย ได้ทราบว่าแอดมินมีปลาแดงนะครับ เลยให้แอดมินทดลองมานะฮะให้ทดลองเลยก็ขอบคุณมากนะครับ คุณดี้นะครับใจดีนะผู้ใหญ่ใจดีอ่ะก็ เรามาดูกันว่าหลอดปลาแดง เข้ากับปลาแดงเป็นไงนะตอนนี้เป็นหลอดปลาทองอยู่ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะ นะครับดูสีปลาดีๆนะดูความแตกต่างนะ อันนี้ฮะ เห็นไหม สี สีแบบใช้ผิดหลอดอะปลาแดงต้องใช้ของปลาแดงนะแอดมินกำลังเปลี่ยนพอดีเพราะเดิมเป็นตู้ของทองมาเลยนะตู้นี้อ่ะ อ่ะต่อมาดูสี red tail ดูหางก่อนอ่ะ นี่ครับก่อนใช้ ที สิบ Aloplus เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูหลังใช้นะอ่ะแล้วก็มี มีนี่ฮะเสือตอลายเล็กอ่ะตัวนี้นะอ่ะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไงนะครับอ่ะโอเคครับ นี่ฮะ ปลาแดงมีหลอดทองก่อนนะอันนี้ อ่าครับหลังจากที่ผมได้ใส่หลอด ที สิบ นะครับสำหรับปลาแดงแล้วเห็นไหมฮะดูความแตกต่าง เนี่ยฮะ จะเห็นขอบเกล็ดปลานะครับด้านบนเห็นไหมแล้วก็ครีบครีบของปลามังกรแดงตัวนี้เนี่ยเนี่ย Super Red ตัวนี้สีแดงสดเลยเห็นไหม แล้วก็ มังกรก็ปากแดงด้วยเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมดูความแตกต่างนะ เห็นไหมฮะไม่ธรรมดานะหลอด ที สิบ นะครับ แอดมินแนะนำเลยว่าเป็น หลอดปลาที่ดีอันดับต้นๆเลยนะ ในการ tanning ปลากับให้สีปลาครับเห็นไหม นะครับแนะนำเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูการทดลองใช้ดีว่าถ้านานๆไปการ tanning สีปลาตัวนี้จะขึ้นไหม เนี่ยฮะ สีปลาตัวนี้จะขึ้นไหมนะฮะลองดูนะฮะ อ่ะสำหรับมังกรตัวนี้นะฮะนี่ฮะก็ Super Red นะค่าย พี ที Arowana นี่ เมื่อคืนก็กระโดดนะฮะ หัวเขาก็เป็นแผลนะถ้ามองดีแล้วก็เกล็ดเกล็ดเกล็ดหนึ่งก็ เกล็ดเกล็ดหนึ่งก็หลุดไปนะฮะเพราะว่าปลายังไม่ชินตู้นะเกล็ดหลุดไป เกล็ดหลุดไปประมาณ สี่ห้า วันก่อนหน้านั้นเห็นไหมเกล็ดหลุดอันเนี้ยอ่ะ ส่วนหัวหัวน้องเขาก็เป็นแผลไม่เป็นไรเรามาดู มาดูวิวัฒนาการกันว่าตอน tanning ใหม่ๆน้องหัวเป็นแผลเห็นไหมอ่าเนี่ยถ้ามองดีข้างบนเห็นไหมอ่าเป็นแผลนิดนึง ก็มาดูซิว่า ผ่านไปกี่เดือนกี่เดือนเนี่ย สีน้องจะขึ้นไหมนะฮะก็มาดูกันนะครับมาดูกัน แต่หลอดดีมากนะแดง หางแดงเนี่ยสวยนะครับเพราะว่าปลาแดงตอนเด็กเนี่ยเขาเขาจะสียังไม่ค่อยมานะต้องอาศัยช่วงเวลาแล้วก็การเติบโตของเขาสีก็จะมาตามวัยนะครับปลาแดง นะฮะเนี่ยแต่พอใส่แล้วเนี่ยโหยหางนี่แดงแป๊ดเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้ฮะน้องอาจจะ ยังตื่นตื่นอยู่มั้ยเพราะว่าเปลี่ยนหลอดก็เอามือ เอามือล้วงไปน้ำนะฮะก็เป็นธรรมดาปลาแตกตื่นนะฮะ นะฮะเห็นป่ะแดงจริงนะฮะ เดี๋ยวดูโดยรอบของตู้นะนี่อ่ะ สีแบบดีมาก เห็นไหมเป็นธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้ฮะ โฟกัสหน่อยอันเนี้ยเป็นธรรมชาติเห็นป่ะคือไม่ ไม่หลอกตานะไม่หลอกตาคือน้ำ น้ำเป็นธรรมชาตินะครับใสเลย แต่สีจะไปแดงที่ตัวปลาแทน แต่น้ำจะไม่แดงน้ำเป็นธรรมชาติเห็นไหมข้อดีของหลอด ที สิบ นะครับ นะสนใจก็ติดต่อทางอโลพลัสได้นะครับนี่หรือว่าตามร้าน ขายอุปกรณ์ปลาสวยงามทั่วไปก็น่าจะมีกันเยอะนะครับ นะฮะหลอดคุณภาพดีนะแนะนำเลยนะครับไม่ออกสีปลานี่ก็ดูเลดเทลเห็นไหมหางแดงแป๊ดนี่ เห็นไหมแดงจริงเลยนะครับ นะครับอันนี้ถ่ายตอนกลางวันเลยนะถ้ากลางคืนแสงดีกว่านี้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูเปรียบเทียบนะอันนี้น้ำเป็นธรรมชาติเห็นไหม ต่อมามาดูอีกด้านหนึ่งที่ตู้ที่น้ำไม่ธรรมชาติด้วยกันอ่ะเรามาดู เห็นไหมอันนี้นี่ เห็นไหม สีน้ำจะหลอกตาเป็นเป็นแนวลิเกเห็นไหมคือคือเขาจะชมพูทั้งตู้เลยเห็นไหมหลอกตานะฮะ แต่ของหลอดที่สิบอะตัวปลาจะแดงแต่น้ำจะเคลียร์นะฮะ อ่ะนะครับ เห็นไหมความแตกต่าง ดูนะอันนี้เห็นป่ะอันนี้จะไม่ธรรมชาติ อ่ะเดี๋ยวก็ไปดู ทีสิบอีกทีกันนะฮะอ่ะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ทางแอดมินก็มองว่าเนี่ยของแอดมินมีมีขอนไม้ใช่ไหมคือถ้าเราใช้หลอดทีสิบอะ ตะไคร่น้ำเขาจะขึ้นเองตามธรรมชาติสวยเลยนะครับ เขาจะขึ้นสวยเป็นธรรมชาติเลย นะฮะ สำหรับคนที่ชอบตะไคร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยดูหลอดทีสิบนะตะไคร่ขึ้นขอนไม้สวยเลยนะ แล้วก็หลอดทีสิบสามารถเอามาปลูกไม้น้ำได้ด้วยนะครับ ต้นไม้น้ำนี่ก็ขึ้นดีเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคครับ ฝากด้วยครับ Aloe Plus นะครับ หลอดปลา ดีมีคุณภาพหลอด T สิบ นะอ่ะฝากด้วยตามนี้นะครับนี่อ่ะนี่ อ่ะนะครับ ก็ตามนี้นะครับอ่ะ add ไลน์ไปนะครับ แอด Aloe Plus อ่ะฝากด้วยครับ ส่วนท้ายนี้ขอบคุณคุณดี้ด้วยนะครับอ่ะ ครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับบ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวก็มาดูวิวัฒนาการไปเรื่อยนะตัวนี้ครับบ๊ายบาย สวยเลยนะฮะ นี่ นี่ขนาดน้องตื่นอยู่นะเนี่ยอ่ะโอเคครับ